ขึ้นต้นด้วยคำว่าพระ ฮัลโหล
พี่ครับ
พระแนง
พี่ครับ
พระพี
พยูนพยูน
ไอ้โยมี
พัทลุง
พระทายา พระแพง
คดีพนอม
พยุง
พระ
พยักหน้า
ยาวไป
พะเยา
มีครับ
ไอ้ตัดพะเยาอีสา มี เถียงอีกเถียงอีก
พยอม
พระอรหันต์
พระหลังสังจัง
พระอาทิตย์ กูละ
พระหัตถ์
อ๋อพระวงศ์ไง พะวะ
พระหุจักรวาล
พระแหวก
พระไข่ตา
พยุง
ที่อะไร
อ๋อ
พังงาบ